ผมแกไม่ถ่ายผมบ้างเลยให้ถ่ายดิถ่ายบ้างดิ
ตาเข้าตาเข้า
เอา
ตาเข้าตาเข้า
อยู่ละ
เข้าเลยเข้าเลย
ลากออกเลยติดหัวติดหัว
ล็อกหัวก่อนล็อกหัวก่อน
ลากหลังออกไปลากหลังออกไป
ต้นกดให้อยู่ให้อยู่ โอเค เดี๋ยวไอ้ต้นนี้อยู่อยู่อยู่
คล้องไหมไม่ต้องคล้องก็ได้มั้ย
ของช่วยกัน
ของดิของดิตาของเลย
ใหญ่พอได้เลย
ไอ้นอนไม้ห่วงนึงห่วงเล็กอ่ะ
ไอ้น้องห่วงเล็กมา
ของดิ
ตาเข้าไปเลยดึงเลยดึงเลย
ไม่เข้า
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกแน่นๆตาแน่นๆแม่ขอนะแม่นะ
ของ ไปไปอยู่ที่ชอบที่ชอบครับ
เดี๋ยวดึงไปทางไหนข้างหลังข้างหลังเนี้ย
ดึงไว้นะอีกไม้ดึงมา
ไปมาเดี๋ยวอีกไม้เดี๋ยวเอาอีกไม้มา
โน้นมาโน้นมา
ไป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 
ของไหน
ของหัว
ของหัวเข้าไปอีก
เอาหัวเข้าไป
ตาเอาให้อยู่เอาให้อยู่อย่าให้หัวออกมาเท่านั้นแหละ ใจเย็นโดนใจเย็นอยู่แล้วใจเย็น
อ้าวโต๊ะออกไปนะ ของหัววะ
ของห่วงเล็กๆดิห่วงเล็กๆดึงดึงดึงหางดึงหางออกให้ตึงๆ
อีกนิดนึงเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยของไม้ต้ามาด้วยเลยไหม
ปล่อยไม่ได้
ของจากหางไว้ก่อนมั้ย โอเคได้แล้วได้แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น save ด้วย save ตัวเองด้วย
ดึงไว้ดึงไว้ช่วยกันกดช่วยกันกด
บันไดวางเลยก็ได้ จับหางครับอีกคนจับหางได้แล้วนะครับ
แอปเปิ้ลลงนั้นจับเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหัวอยู่ ดึงไว้นะโดน
พี่รบกวนหน่อยเอาตรงนี้ออกให้หน่อยเดี๋ยวจะออกตรงนี้เอาออกหน้าบ้านออกหน้าบ้านนะต้น พี่ผู้ชายผมรบกวนหน่อย เอาตรงนี้ออกให้ผมหน่อย
ดึง เอาถุงมือมาใส่เลย ขอถุงมือมาใส่
ต้นจะใส่เลยเปล่าถุงอะหรือจะใส่ข้างหน้าบ้าน นนดึงให้ตึงๆไว้
เฮ้ยเอาให้อยู่นะ
อย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเอาไม้เอาอะไรมาม้วนตรงนั้นดิจะได้ไม่เจ็บ มาม้วนตรงเชือกอะ
ได้ได้เดี๋ยวเขาออกนี่ ต้นไม้ก็เชือกไว้ไหม
เฮ้ยขอพี่ขอผ้าได้ไหม
ผ้าเหรอ
ครับ
ผ้า
ไม่ผมเลยเอาอันเอาผืนเดียวพอ ไหวแล้วเจ็บมาก
ยังไม่จะหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดดึงไว้ให้แน่นอย่างเดียวต้าต้าดึงไว้ให้แน่นอย่างเดียว อย่าปล่อย เอาไม้อะไม้มันขมวดขมวดตรงเชือกดีนะแล้วก็จับเป็นที่ดึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่ไหวเลย
อย่าปล่อยอย่างเดียวอย่าปล่อยอย่างเดียว
เชือกวะ
แผลไม่เบี้ยวเลย
ไปไปไปแม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนรอก่อนรอรอ
เนาะ
ขอถุงครับขอถุงถุงหน่อย
นอนถุงถุง
ขอสอบใบนึงครับ
หลายใบเลย ก็สองใบก็ได้ ยังไงต้นต้องมาคล้องไว้ มีคนมีคนวิ่งไปเอาถุงแล้ว
ของผมว่าไม่ค่อยอยู่นะ ไม่อยู่แล้ว แล้วผมรีบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เพิ่งปล่อยดิ